เดี๋ยวนี้เราจะมาดู105ที่เร็วที่สุดในคลองบัวครับ จัดไปบอส ไปดูรถอะไร
105
นี่ 105สภาพไหน
ภาพเก็บรายละเอียด
นี่เก็บรายละเอียดเก็บแล้วนี่
สระอ
นี่เพิ่งโดดเรียนมาเลยเนี่ย ถือเลย ก็ นี่ก็ใกล้จะถึงบ้าน ของเจ้าของรถนะครับ ถึงแล้วครับ โอ้ยคุมผ้าไว้ด้วยครับ เอ้ย โอ้ยอสุรกายครับคุมผ้าอยู่
คันนั้นเหรอพี่ที่ผมว่า ไม่ใช่คัน
ไม่รู้ว่าน่าจะคันไหน
อ้าวล้อหาย
ถอยรถมานะ
ฮะ <laughs> เฮ้ย
ก็มาว่าดูตัดไอ้นั่นแหละคาตาอะ นี่รถใครอะรถพ่ออะ ฮะ สุดยอด แอบซื้อมาไง จันโบ ซื้อ105มาใหม่ครับตามมาทำสองระบบ ตามชมได้เลย ครับ นี่เป็น105ที่เร็วที่สุดในคลองบัวครับดูสภาพตอนนี้เอา เจ้าของกำลังจัดสภาพใหม่ ตอนนี้
Okay.
ถ่ายเจ้าของเลย เป็นไง100 โลนะ เอ๊ะนี่ทำไมครับ
แต่สภาพใหม่นิดหน่อย
สภาพใหม่
ทำสี
ทำอะไรบ้างอ่ะ
สีอาร์มสีโช้ค
สีอาร์มสีโช้ค
จุนซี่ใหม่
อ๋อ แล้วเป็นไงเครื่องสเต็ปเป็นไงบ้างเครื่อง ถามเลย
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
มีอะไรฝากบอกถึงช่างวะ
ไม่มี
แล้วมาดูเลยรายละเอียดเครื่องยนต์หน่อย อะไรจอดทำไหนอะ จอดทำไหน
ไอ้ดี
โอ้นี่ครับ รถสไตล์เราก็จะมีแบบสายระบายครอบเบาแทบทุกคันครับสมัยนี้
ตัวใหญ่เป็นภาระ
เป็นภาระครับตัวใหญ่เพราะเพื่อนผมตัวใหญ่
ตัดออกได้
แล้ว กำหนดเมื่อไหร่เสร็จเนี่ยจะได้มาถ่ายอีก
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วแหละทำสี
ประมาณได้ไหม
แป๊บเดียว
Okay.
ดูโลโก้ครับโลโก้ด้วยดูไหม นี่ดูตัวเนี่ยสเต็ปเดียวกันมันคงจะให้วิ่งเหมือนกันคงยากดูตัว ก็เดี๋ยวพาไปดูรถห้าเก็บใหม่คันครับเป็น รถในทีมงานของเราปะล่ะ ก็คันนั้นเก็บไป หลักแสนได้ด้วย เป็นแสนแน่นอนครับเดี๋ยวไปชมกันครับ แม่ไหว้หน่อยเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอหน่อย <laughs> แม่ไหว้หรือโบไหว้ เขาแม่ เขาก่อนแม่ นี่ครับทำเสร็จมาใหม่ๆกลัวเครื่องช้ำครับซื้อรถใหม่ไปใช้งานเลยคันนี้ไว้แข่งเดียว เป็นไงสุดป่ะ
ขับเล่น
ครับเดี๋ยวพาดูรถอีกหนึ่งคันในทีมงาน นี่ครับประมาณนี้เดี๋ยวให้ตากล้องไปถ่ายรอบๆก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวทีละชิ้น ไปบน เป๋าไม่ใช่เป๋าเลยไม่ได้เดี๋ยวเมียรู้
หนึ่งสอง
จากหน้าได้แล้ว ก็สำหรับเจ้าของรถนะครับแต่ นี่นะครับคนให้รีวิวผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> ก็ เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันเพราะว่ารถ อยู่กับบ้านนี้นี่เป็นเพื่อนผมเป็นเจ้าของบ้านครับ ก็เดี๋ยวจะมา ทีละจุดเลยแล้วกัน บอกมา เดี๋ยวมา
รีวิวน้องน็อตเองก็พูดไปเรื่อยดิน็อต
ก็
เดิมไม่มีนะครับอะไรก็ว่า
คันนี้จะเป็นแบบว่าเก็บใหม่หมดดูจากสีโครงครับดูความเงา คือเก็บใหม่ทั้งคันนะครับมีคือว่ารถเบิกใหม่หมดมีแค่โครงกับ โครงอะไรบอก ที่โครงเดียวอะที่เป็นของเดิมทำสี
ต้นเดียว น้องน็อตแล้วก็อะไรน็อตทุกจุดเลย
แล้วก็จะมี เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดก่อนเดี๋ยวมาลงลึกกัน
ดูอะไรเข้าไปดูอะไร
อันนี้จะแต่งแนวแบบว่าเป็นตลอนะครับไม่ใช่แบบเป็นรถแท็บ
Okay.
ประมาณนี้โอ้ย มาเลยมาเลยเองมาชี้เลยที่จุด ค่ายถามเองมาดิ นี่ก็จะมีเป็นงานน็อตนาอะไร เนี่ยพวกนี้น็อตนาอะไร
นี่งานมือมันนะ
งานมือของใครอ่ะ ฮะไม่รู้ผมไม่รู้ผ่านไปครับ ประมาณนี้ครับนี่ครับ รถคันนี้เรียกว่าแบบ
น็อตเดิมไม่มี
ว่ารถคันนี้แบบสุดจริงๆครับเพราะว่า ใส่ทุกจุดที่เป็นน็อตแบบน็อตกึ่งอ่ะ ใส่ทั้งคันเลยครับ ก็เดี๋ยวดูโช้คหลังก็เป็นงาน โชว่า นี่ครับ ฝาเอิญแท้นี่ครับเก็บทุกจุดนี่ครับประมาณนี้ เบาะเบิกใหม่ครับ ก็อะไรแบบศูนย์มันจะไม่ค่อยแพงครับแต่ส่วนมากคันนี้จะแพงที่อะไรแต่ง ก็โชว่าก็เป็นงาน อะไรอะ โชว่าเทคอะไรโบนี้เดี๋ยวไปถามเจ้าของอีกทีครับ จะมี
ยางแป๊กเลย
ยางแบ็คแลกครับราคา
4,000
เท่าไหร่
เดี๋ยว5,000น้ำ
อยู่ 4-5 พันครับ
4
4,000ตีว่า 5,000 ครับ 5,000 มีทอน ให้ดูละยางหน้าด้วย อย่าให้มุมกล้องเวียนหัวนะบอส
ลงปั๊มลงจาน ปั๊มลงจาน
แล้วก็มาดูครับที่กำลังเป็นกระแสครับของ ทุกวันนี้นะครับ ปั๊ม81ครับ ราคาก็อยู่ประมาณ เท่าไหร่บ่ หาบ่
5-6 พันเลยมั้งหลักคร่าวๆ
5-6 พัน 5-6 พันคร่าวๆต้องมีครับ
จานนี้4-5 พันคร่าวๆ
จานนี่ก็เป็นจานในกระแสครับ BU 69ครับก็อยู่ประมาณ 5-6 พันครับ
อย่าบอกผิดอย่างเดียวอะบอกให้ถูกอะ
อย่าบอกผิดอย่างเดียว
ผิดแล้วจบเลย
ก็ชุดหน้าคันนี้ก็ยังไม่ได้อะไรมากมายครับ ที่ผมนับก็เป็นหมื่นครับแล้วก็น็อตงานมือคันนี้ก็มีเป็นหมื่นแน่นอน แล้วก็มีเป็นล้อ อะไรพวกโมลาดใช่ปะ ตรงเอ สำเนา ต่อไปอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากครับก็ประมาณนี้เดี๋ยว
150
ใกล้ๆเสร็จเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีครับตอนนี้ให้ดูแบบ ประมาณนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะมีพวกปั๊มบน เป็นพวกโลโก้แดงนะพวก โลโก้แดงก็มีสายถักนะครับการสะบัดโอลินครับมีอะไรอีกพวก ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับเดี๋ยวใกล้ๆเสร็จเดี๋ยวมารีวิวให้อีกที
ไม่ดีด้วย
Okay.
แล้วเป็นทำไม
เออรถเป็นแผ่นเนี่ยน่ารีวิวนะ